โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมาตอบคำถามน้องคนหนึ่งรวมถึงหลายๆคนนะครับ ที่สงสัยกันนะครับว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปซื้อร้านนอกไปเติมร้านนอกเนี่ยที่มันเป็นหนึ่งลิตรเนี่ยเราเติมแค่ ศูนย์จุดแปด เนี่ยนะครับ แล้วมันเหลืออีกสองร้อยมิลลิลิตรเนี่ยเรารวมกันสี่ครั้งให้ได้แปดร้อยเนี่ยแล้วเราเอามาเติมได้ไหมนะครับ คำตอบก็คือได้นะครับ มันจะเหลือประมาณสองร้อย มิลลิลิตรนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่าง เจ็ดพันหนึ่ง ตัวเนี้ยมันเป็นหนึ่งลิตรใช่ไหมรถผมใช้แค่ ศูนย์จุดแปด ก็คือมันจะต้องเหลือสองร้อยมิลลิลิตรนะครับ ที่บอกว่าได้นี่คือมันจะต้องเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ มันจะต่างกับน้ำมันเครื่องศูนย์หรือน้ำมันเครื่องที่เป็น เอ็ม บี เขาจะทำมาเป็นแบบ ศูนย์จุดแปด พอดีนะครับ อย่างของศูนย์เนี้ยนะครับ เขาจะทำมาพอดีก็คือใช้หมดขวดพอดีนะครับ อย่างนี้ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด แบบนี้นะครับ คือเราเติมหมดขวดเลยนะครับ รถ รถที่เขาให้ใช้ ศูนย์จุดแปด ก็คือใช้แค่ ศูนย์จุดแปด แต่พอเรามาเปลี่ยนร้านนอกแล้ว หรือเปลี่ยนยี่ห้ออื่น ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มันเกรดดีขึ้นกว่าน้ำมันเครื่องศูนย์เนี่ยนะครับ มันส่วนใหญ่มันจะเป็นหนึ่งลิตร เท่าที่เห็นนะ ส่วนใหญ่เลย ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม บี หรือ เอ็ม เอ หรือ เอ็ม เอ ทู ก็แล้วแต่นะครับ มันจะเป็นหนึ่งลิตรนะครับ ทีนี้มันก็จะเหลือถูกไหม มันเหลือเก็บกลับบ้านมาเนี่ยนะครับ สองร้อยมิลลิลิตรเนี่ยนะครับ บางคนก็เอาไว้หยอดนั่นนู่นนี่ ไว้หล่อลื่นนั่นนู่นนี่นะครับ แต่บางคนที่เขาไม่ได้เอาไปหยอดอะไรเนี่ย มันก็จะเหลือ เหลือปุ๊บ ทีนี้เท่ากับว่าคุณถ่าย คุณต้องถ่ายสมมุติว่าคุณถ่ายยี่ห้อเดิมเนี่ยตลอด คุณถ่ายสี่หนนะครับ หนที่ห้าคุณจะเหลือน้ำมันเนี่ย เอาสี่ขวดมารวมกันเนี่ย สองร้อย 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 เนี่ย มันก็จะได้แปดร้อยมิลลิลิตร เท่ากับว่าได้ ได้ ได้ขวดหนึ่งพอดีนะครับ ส่วนใหญ่ผมเปรียบเทียบเลยโมตุนเนี่ยนะครับ ใช้ ศูนย์จุดแปด นะครับ สอง สาม สี่ พอหนที่สี่ หนที่ห้าคุณจะเหลือน้ำมัน สองร้อยมิลลิลิตร สี่อันนะครับ ใช่ไหม เราก็จะสามารถเติมได้ในหนที่ห้านะครับ แต่ สมมุติว่ามันเหลือเนี่ย สมมุติผมมีสกูตเตอร์ Power แอล อี กับ เจ็ดพันหนึ่ง เนี่ย ผมทดลองใช้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วผมได้สี่ สี่ขวดนะครับ ซึ่งมันต่างรุ่นกัน อาจจะเป็นยี่ห้อเดียวกันแต่ต่างรุ่น ไม่ควรผสมนะครับ แนะนำว่าไม่ควรผสม ที่จะผสมได้ก็คือ รุ่นเดียวกันนะครับ แต่ต่างเบอร์นะครับ อย่างเนี้ย Power แอล อี เนี้ย มันจะมีเบอร์ ห้า สี่สิบ กับ อ่า ห้า สิบห้า สามสิบ เรื่องนี้แหละนะครับ เบอร์นะครับ แต่ว่าเป็นรุ่น Power แอล อี เหมือนกันเงี้ยนะ ผสมกันได้ แต่ถ้าจะเอา Power แอล อี ไปผสมกับ เจ็ดพันหนึ่ง ไม่ work นะครับ ไม่ work นะครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องใช้ตัวหนึ่งเนี่ย คุณอาจจะต้องทนใช้ไปสี่หน เพื่อให้ได้ฟรีหนหนึ่งนะครับ หรือไม่ต้อง หรือตัดใจไปเลย ไม่ต้องไปสนใจมัน ก็คืออันเหลือก็เหลือเอาไว้หยอดนู่นหยอดนี่หยอดประตูหยอดเหล็กหยอดอะไรของคุณตามสะดวกนะครับ สรุปคือยี่ห้อเดียวกัน รุ่นเดียวกัน ต่างเบอร์ผสมได้ นอกนั้นห้ามผสม โอเค วันนี้ยังไงฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ